สวัสดีครับ งานพร้อมส่งแล้วนะครับผม เล่มนี้เป็น e n e p เหล็ก SUP9 นะครับ ตอกลาย เป็นงานตีร้อนนะครับ ด้าม ประดู่ลายนะครับ ฝักไม้พยุงดำปลอกคอหล่อลาย ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ครับ เจาะฝักโชว์ ลายตอกของใบมีดนะครับ เล่มนี้เป็นมีดขนาดใหญ่เลยนะครับ ขนาด 11 นิ้ว สันหนา 7-8 มิลนะครับ ไล่เรียวปลาย นี่ครับ รูปแบบฝักเป็นแบบเฉพาะ ของผมนะครับ เล่มนี้เป็น ซองหนังนะครับ ลูกค้าชื่นชอบฝักไม้นะครับ ผมก็เลย ทำเป็นฝักไม้ให้นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ พยุงดำ สวยงามครับ พร้อมจะส่งพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูใบมีดนะครับ เล่มนี้ปรับเกณฑ์เหล็กก่อนการชุบด้วยบ่อเกลือนะครับ คืนไฟ2รอบ นี่นะครับใบมีด นี่ครับตอกลายสวยงามนะครับ นี่นะครับสันหนานะครับ ไล่เรียวปลาย ปลอกคอทองเหลืองนะครับหล่อลาย นี่นะครับ ไซส์บิ๊กๆนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ ฝักไม้ก็ไม่ได้ทำนานนะครับ พอดีลูกค้าชื่นชอบก็เลย ทำให้นะครับ ฝักไม้พยุงนะครับดำหายาก ท่านไหนสนใจส่งมีดมาทำ ผมคิดราคา 1,600 บาทนะครับ ไม้ธรรมดาก็ 1,300 สนใจสั่งทำสเปคนี้ราคา 6,800 บาทนะครับ ขอบคุณพี่ลูกค้านะครับที่ชื่นชอบในผลงานนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ ก็จะมารีวิว มีดนะครับ เป็นอีเน็บตอกลายฝักไม้นะครับ มัน ก็จะแน่นมากเลยนะครับ ไม่มีหลุด เวลาเราจะเอาออกเราก็กดลง นี่ครับแล้วก็ดัน มันก็จะออกง่ายๆนะครับ วิธีเอาเข้าก็คือ เสียบเข้าไปนะครับ ให้มันชิดกับ ด้านล่างนี้ ดันไปนะครับ แล้วก็ ยกขึ้น ปึ๊บ มันก็จะล็อกเลยนะครับ ไม่หลุดนะครับ โยกยังไงก็ไม่หลุด พอจะใช้โยกลงนะครับ แล้วก็ดัน เสียบเข้าไปยกขึ้น ล็อกเลยนะครับ อยากจะออกกดลง กระดันออก นี่ครับ ขอบคุณพี่ลูกค้าท่านนี้นะครับผม ชื่นชอบในผลงานนะครับ พยุงดำหายากมากนะครับ ไม้ก็ ไม่มีแล้วนะครับเป็น พยุงที่มีอายุ ที่นานนะครับผิวก็จะเข้มแบบนี้เลยนะครับทาน้ำมันแล้วก็จะ ออกโทนสีดำแต่มีลายนะครับ จะดูดีมันจะมีลายนะครับแต่ถ้าเราทาน้ำมันมันก็จะ เป็นสีดำเลย ขอบคุณครับ